เคราะห์ต่อชะตาต่ออายุให้กับตัวเองเรียนเชิญด้านนี้นะครับ ขอเชิญทำบุญโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ครับ ไม่มีตังครับ
ต่ออายุให้กับตัวเองเชิญด้านนี้ครับ
เดี๋ยวสแกนให้แล้วกันนะครับ
ทำบุญโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุให้กับตัวเองเรียนเชิญด้านนี้นะครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็น QR code นะครับเราก็
ขอเชิญทำบุญโลง ศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุให้กับตัวเองเชิญด้านนี้ครับ
สแกนทำบุญได้เลยแล้วก็ ลดหย่อนภาษีได้นะครับ e-donation ซึ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ระบบจะจัดการให้เอง เนี่ยครับแบบเนี้ย ผมมาบ่อยครับที่นี่ เป็น10 ปีแล้วล่ะ
ทำบุญไถ่ชีวิตนะเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ ขอเชิญทำบุญไถ่ชีวิต
นี่ครับพาชม ตรงนี้อยู่ที่วัดท่าการ้องนะครับ
ตังโสนิโรธ อริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังโก
ครับ ก็ผ่านมาอยุธยาก็แวะมาที่วัดท่าการ้องนะครับ
สมุโยทคามินีปฏิปทา
นี่
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ
ตรง ที่ผมไปถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้ อากาศเย็นสบายครับตรงนี้ อันนี้รูปเหมือน
ทิ
พระพุทธทาสภิกขุครับ เหมือนมากๆนะครับ แล้วก็นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
อริยสัจจังโลกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
เดี๋ยวผมจะไป ที่ โบสถ์ เก่านะครับ
อุทปาทิปัญญา
นี่ก็คาดว่าเป็นนางแบบประจำวัดท่าการ้องฮะดูการโพสท่านะครับ
จัดซื้อเครื่องมือแพทย์บริจาคให้โรงพยาบาลตามกำลังศรัทธานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญ จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ บริจาคให้โรงพยาบาล ตามกำลังศรัทธานะ
เป็นโบสถ์ ที่ ตั้งเก่าแก่นะครับหลวงพ่อยิ้มเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน
แก่ชีวิต และเสริมบุญบารมีให้ ตน เป็นลำดับ บทเทวดา สัมปันนังสัพพะ ปริทนัง อัตถเมตุเป อาเน เอเตเมนะ อุปโตปา ทลวิสเม เอเตเมนะ อุปโตปา ทลวิสเม เทว สัมปันนังสัพพะ ปริทนัง อัตถเม
ลมเย็นเลยครับ เพราะช่วงนี้มีลมหนาว นี่ คือตั้งแต่ขาเดินเข้ามาแล้วครับ นี่ก็เป็น อีกาละอีกาสาวนะฮะเขาโพสท่าอยู่อย่างเงี้ย กลางคืนคิดว่าน่าจะเดินได้อยู่เนี่ย ใช่ไหมครับ เมื่อยไหมฮะ น่าจะเมื่อยอยู่หรอก ไปละบ๊ายบาย